อัสสลามุอะลัยกุมครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นเรื่องราวภาคต่อจากคลิปวิดีโอครั้งก่อนนู้นที่ในคลิปวิดีโอตัวนั้นนะครับผมได้มีคนห่มผ้าเหลืองคนหนึ่งเขาเอาอัลกุรอานคัมภีร์เล่มเดียวในทางศาสนาของคนที่นับถือศาสนาอิสลามของผู้ที่เป็นมุสลิมมาทำการเหยียบย่ำปรากฏว่าในคลิปวิดีโอดังกล่าวนะครับผมเราได้เห็นว่ามีเพื่อนๆต่างศาสนาเพื่อนๆชาวพุทธเนี่ยมาแสดงความคิดเห็นที่ตำหนิแล้วก็ต่อว่าการกระทำของคนห่มผ้าเหลืองคนนั้นผมเห็นแบบนั้นผมเห็นแค่นั้นเนี่ยผมก็รู้สึกเหมือนแบบอ่าผ่อนคลายใจไปได้หน่อยนึงแล้วจากตอนแรกที่ผมอัดคลิปวิดีโออันนั้นน่ะทุกคนถ้าใครติดตามผมนะจะรู้เลยว่าเวลาคลิปที่ผมทำอ่ะผมจะค่อนข้างกวนๆหน้ามึนๆหรือเรียกง่ายๆเวลาทำคลิปก็จะตลกตลกกวนตีนกวนตีนหน่อยๆแต่คลิปวิดีโอวันนั้นนะครับผมหน้าผมเนี่ยจะนิ่งมากเลยเพราะว่ามันจะต้องข่มความโกรธข้างในเอาไว้แต่พอได้เห็นการตอบกลับของเพื่อนๆต่างศาสนานะครับที่ได้มาตำหนิแล้วก็ต่อว่าคนห่มเหลืองคนนั้นเนี่ยว่าเป็นการกระทำที่ไม่ถูกเป็นการกระทำที่ไม่ใช่มันก็ทำให้ผมนั่นน่ะเบาใจขึ้นมาหน่อยนึงว่าเออสิ่งที่เขาทำนั้นมันก็เป็นสิ่งที่แน่ชัดแล้วว่าการกระทำของเขานั้นน่ะเป็นการกระทำที่มันไม่ดีแล้วหลายคนก็ไม่ได้เห็นชอบด้วยถึงแม้ว่าจะนับถือศาสนาเดียวกันก็ตามแต่สิ่งที่มันทำให้ผมนั้นชื้นใจมากกว่านั้นนะครับผมก็คือหลังจากที่คลิปนั้นลงไปนะครับไม่นานเนี่ยได้มีพระสงฆ์รูปนึงเนี่ยโทรติดต่อเข้ามาหาผมแล้วก็ทำการขอโทษขอโพยซึ่งตอนแรกที่ผมรับโทรศัพท์อะผมนึกว่าคนที่โทรมาคือคนห่มผ้าเหลืองคนนั้นนะผมก็เลยหยิบมือถือขึ้นมาอัดคลิปเสียงอัดคลิปวิดีโอแต่ช้าแต่มันไม่ใช่ครับมันไม่ใช่คนนั้นแต่มันเป็นสิ่งที่ดีกว่านั้นนั่นก็คือคนที่โทรมาเนี่ยเขาเป็นพระสงฆ์ที่เป็นอาคณะปกครองเดี๋ยวผมจะเปิดคลิปวิดีโอให้ฟังแต่ผมขอตัดต่อบางส่วนอะไรที่มันเป็นข้อมูลว่าเขาอยู่ไหนชื่ออะไรยังไงแล้วการคุยเรื่องส่วนตัวที่แลกเปลี่ยนข้อมูลอะไรกันเนี่ยผมจะขอตัดออกนะครับเพื่อทำการเซฟพระสงฆ์รูปนั้นไม่ให้คนพวกนั้นนะตามไปเอาเรื่องหรือว่าตามไปกระทำสิ่งไม่ดีนะครับ
เนี่ยอย่าไปทำนี้ถ้าเกิดเขาเอา เอ่อไอ้หนังสือมนต์พิธีไปเหยียบย่ำบ้างล่ะเนี่ยพระที่ไหนเพราะว่าหลวงพ่อจะเป็นพระปกครองอยู่อยู่ขอโทษด้วยนะบังนะขอโทษนะลูกนะ
ครับผมไม่เป็นไรครับ
โอ้แล้วเป็นนักบวชด้วยลูกเป็นทำอย่างนี้ไอ้บ้า กูเห็นแล้วก็เตือนใจเลย
ครับก็ นั่นแหละครับ
ขอโทษขอโทษจริงๆเลยโอ้โหแล้วแล้วเราก็เป็นนักบวชด้วยแล้วโอ้โหแล้วมึงไปทำไม่เกิดเขาเอามนต์พิธีไปเหยียบจะทำไงอ่ะ
ใช่ใช่ครับแต่ไม่เป็นไรครับผมเข้าใจว่าพระดีๆมีอีกเยอะ
จ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบังเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวหลวงพ่อ บังไงบัง
ครับผม
เออหลวงหลวงหลวงพ่อว่าไม่เหมาะสมนะ
อย่างแรงเลยครับ
เออใช่เห็นแล้วจะเดินเนี่ยมันก่อให้เกิด ความ แตกแยกมากๆเลยโอ้โหถ้าเป็น แต่ว่าหลวงหลวงพ่อที่เป็นพระปกครองอยู่อยู่ที่นี่อยู่เอออันนี้อันนี้หลวงพ่อเปิดไปเจอคลิปพอดีก็เลยก็เลยขออนุญาตโทรเข้าไปนะ
ได้ได้ครับ
โอ้บางทีนี่เราเรามา เราคนไทยเหมือนกันเรารักกันไว้ลูก
ใช่
อย่างคณะสงฆ์ต้องดูแลนะไม่ว่าอยู่จังหวัดไหนก็แล้วแต่ต้องดูแลไอ้ไอ้บ้านี่นะต้องต้องตั้งคณะกรรมการสืบสวนขึ้นมานะว่ามันเต็มหรือเปล่าหรือยังไง
อืม
อ่า
ถ้าเป็นอย่างนั้นได้ก็ดีครับเราจะได้ช่วยคัดกรองคน ประเภทนี้
ใช่ ใช่ หลวงหลวงพ่อที่ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยนะบอกให้เลยนะเห็นแล้วก็ใจแล้วเมื่อกี้
ครับผม
เลย เลยเลยเข้าไปดูที่เพจของ
ง่ายครับ
ของพี่บังอะไรนี่แหละน้องบังอะไรนี่แหละเออ
อืม ครับได้ยินแค่นี้ก็ดีใจแล้วครับที่ว่าเออก็ยังมีพระที่ไม่เห็นด้วย
ไม่ เนี่ยที่เราแตกแยกกันไม่รักกันเพราะไอ้พวกเนี้ยหลวงพ่อนี่ปราบพระไม่มีมาเยอะแล้วทั้งพระกินเหล้าพระอะไรกินเยอะแยะ
อืม ได้ครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะลองดูให้ว่าพอจะหาข้อมูลอะไรของเขาได้บ้าง
เราลอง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  ลองดูในข้อมูลลึกๆที่ว่า เหตุมันเกิดที่จังหวัดไหนตำบลไหนอำเภอไหน แล้ว
ได้ครับ
ต้องตั้ง ถ้าเป็นอำเภอถ้าเป็นตำบลมันต้องเริ่มจากตำบลนั้นแหละต้องอยู่ในเขตตำบลไหน
แต่ผมสาว่าน่าจะมีชื่อของแต่ว่าไม่แน่ใจว่าเขาใช้ชื่อจริงหรือเปล่าอ่าอันนี้อันนี้เป็นเบอร์ไลน์ป่ะครับเดี๋ยวผมจะได้
ใช่ไหม
add ส่งไปให้ดู
มีมีเบอร์ไลน์เบอร์นี้อันนี้เบอร์หลวงพ่อ
ได้ครับหลวงพ่อเดี๋ยวผม add ไปครับ
จะแต่ลอง add เข้ามานะบังนะ
ได้ครับ
ขอโทษอย่างแรงนะบังนะ
ครับไม่เป็นไรครับเข้าใจครับครับผม
ขอโทษอย่างแรงเลยลูก แต่จะสาธุสาธุเจริญครับจะรับรวยอย่างแรงนะลูกนะจะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ทั้งหมดก็อย่างที่ทุกคนได้ยินไปเมื่อตะกี้นี่เลยครับผมอ่ะในส่วนตัวของผมเองนะครับผมผมก็จะต้องขอขอบคุณพระปกครองท่านนี้นะครับที่ว่าเอออย่างน้อยก็แสดงความเสียใจแล้วก็ความจริงแล้วว่าเขาอ่ะพระท่านอ่ะไม่จำเป็นที่จะต้องโทรมาหาผมโดยตรงเพื่อแบบขอโทษแทนเลยนะแต่สิ่งที่เขาทำก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้ใจของผมอ่ะที่แบบโกรธๆจัดๆอะไรเนี่ยเออมันเบาได้แบบโอเคโอเคเย็นเย็นโอเคประมาณเนี้ยครับอ่ะก็คลิปนี้ฝากขอขอบคุณถึงพระรูปนั้นด้วยนะครับผมที่ทำการโทรเข้ามาแล้วก็แสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมแค่นี้แหละ
أستغفر الله رب البرايا، أستغفر الله من الخطايا.